ลงปะลงปงชึงโป๊ะชึงชึงโป๊ะชึงชึงชึงโป๊ะชึงชึงโป๊ะชึงชึงชึงโป๊ะชึงชึงโป๊ะชึงชึงชึง ถอดชง ถอดชง ถอดชงกันเด้อ ถอดชงกันเด้อ อาบน้ำสบายใจเด้อ
ลูกแบบไม่เปิดไฟเอาอะไรเพราะว่ายังจะลูกแบบป่วย
ถอดชงสบายใจเด้อนั่งลง นั่งลงก่อน ถอดเสื้อก่อนเด้อ อย่าเพิ่งเต้น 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 อย่าเฝ้าเต้น อุ้ย <laughs> พร้อมหรือยัง พร้อมจะลงน้ำหรือยัง หนึ่งสองสาม เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้ออะดอกน้องหน่อยติ้งน้องหน่อยต้องติ้งยังหน่อยชะทิ้งน้องหน่อยแล้วจะทิ้งน้องหน่อย ฮ้อนแล้วอาบน้ำไป ร้อนแล้วถอดเพิดก่อน ใครอารมณ์ดีนะเล่นน้ำแล้วอารมณ์ดีนะ เล่นน้ำแล้วอารมณ์ดีนะ เล่นน้ำแล้วอารมณ์ดีเลยนะ เล่นน้ำแล้วอารมณ์ดีเลยนะ โอ้โห อันไหนดูชิอันไหนดูชิอันไหนดูชิ สากหัวไม่รอวันนี้นะ หืม ไม่ได้สากหัวลายมือเลยเจ้าเป็นไง ไม่ได้สากหัวหลายวันแล้วนะ ไม่ได้สากหัวหลายวันแล้วนะเคียวนี่นะ ถูหลังกันนะ ทำดีๆลูก ใต้คอใต้คอ ยืนขึ้นอีกก่อนจับนี่ เออ อะยังยังยังอะยังยังยัง สบายใจเลยเนี่ย สบายใจเลยเนี่ย สระหัวแล้วสบายใจเลยเนี่ย สระหัวแล้วสบายใจเลยเนี่ย <laughs> เย็นสบายอ่ะ เย็นสบาย ทาแป้งก่อน ทาแป้งก่อนลูก ทาครีม ทาแป้งก่อน อ่ะ ทาครีมก่อนเลยนะ ทาครีมก่อนเลยนะ ทาครีมตรงนี้ก่อนเลย เอาผ้านี้เป็นขุยไหมเนี่ย ทาครีมตรงนี้ อ่ะ หันหลังไปก่อน หันหลังทางนู้นก่อน ทางนู้น โอเค ทาครีมก่อนเลยนะ เพื่อความสะอาดสดใสนะ ทาแป้งด้วยนะ อ่ะ ทาแป้งหอมๆ อ่ะ คิดแต่แล้วมา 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 อ่ะ ฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ด้วย อ่ะ จุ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  อ่ะ จุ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  No, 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 no. อย่ากดด้วย อย่ากด ไม่เอา ถอยมาลูก จุ๊บจุ๊ย เดี๋ยวแพมเพิร์สก่อน แพมเพิร์ส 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 ไปเฝ้าไป อีพ่อเอ้ย ปั๊บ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  แพมเพิร์สก่อนลูก แพมเพิร์สของเบบีทารกเนี่ย แพมเพิร์สของเบบีทารกเนี่ย เอาบีชามกัน เอา หอมๆ เนี่ย อึ๊บ เดี๋ยว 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 โอ้ย เอฟซีเว้ย <laughs> เพลงอะไรเนี่ย เพลงอะไรนี่ ขามา ขาใส่ ขาใส่ ขานี้ด้วย ฝั่งนี้ด้วยนะ
ไม่ได้อาบน้ำรออะไร หล่อแล้ว โอ้ เย็นแล้ว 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 เย็นแล้ว
จุ๊บพ่อยัง จุ๊บพ่อยัง จู จุ๊บก่อน จู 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 อ้าย เก่งจังเลย จูบ เย้ จูบก่อน จูบ หนึ่ง จู อ่ะ โอ๊ย ไอ้ หนึ่งครับ จู อ่ะ จู หงายหลัง